สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อศิริยากรพุกนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อดีมค่ะ
ยังไม่ถามเลยค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีสองค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
มาทำวิดีโอแนะนำตัวค่ะ จะเอาคะแนนค่ะ
อืมถ้าไม่ได้คะแนนก็ไม่ทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามนั้นค่ะ
อายอายค่ะ
เวลาว่างทำอะไรคะ
ก็ชอบร้องเพลงในห้องน้ำค่ะ
อ่า
ที่อื่นไม่ร้องใช่ไหมคะต้องในห้องน้ำ
ค่ะ
เท่านั้น
เสียงมันเพราะดีค่ะ
ไหน test หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ
ชอบกินอะไรชอบกินอะไรชอบกินอะไรอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
ชอบกินข้าวมันไก่
อย่างเดียวเหรอ
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวด้วย
แต่ไม่ชอบกินเส้นค่ะ
ด้วย
แล้วมึงกินก๋วยเตี๋ยวทำไมโทษ
เกาเหลาไหมอย่างนั้นอะ
เกาเหลาค่ะ
อ่าเรียกว่าเกาเหลา
โอเคค่ะวันเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบแปดกุมภาค่ะ ปีสี่ศูนย์ค่ะ
อ๋อแล้วชื่อมาจากอะไรคะเนี่ย
อ๋อคือ
ชื่อจริงชื่อจริงอ่ะ
เนี่ยค่ะ มันมีละคร on air อยู่ค่ะ เรื่องสามใบไม่เถาค่ะ แล้วแม่ชอบนางเอกที่เล่นเรื่องนี้ค่ะ ชื่ออุ้มศิริยากรค่ะ เขาก็เลยตั้งชื่อตามนางเอกเรื่องนี้ค่ะ
อืม
คือเรียนแบบนางเอกเลยว่างั้น
ค่ะ เนี่ย on air อยู่เลย อย่าลืมดูนะคะ
เอาตอนนี้ on อยู่เหรอคะ
ค่ะ อันนี้เวอร์ชั่นใหม่ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วอยากเข้าคณะอะไรคะเนี่ย
คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่สภากาชาดไทยค่ะ
อ๋อ
แล้วมีคณะสำรองไหม
มีสำนองไหม
ก็อะไรก็ได้ค่ะ พวกกายภาพ เภสัชอะไรแบบสายวิทย์สุขภาพ
อืม
สมมุติไม่ได้ใส่วิทย์มีอะไรสำรองอีกปะ
ก็อักษรแล้วกันค่ะ
ได้ข่าวเก่งไทย
ก็พอได้
เลื่อนกรหน่อยได้ไหม
ไม่เอาเขินเขิน
อ๋อเป็นคนขี้อายนะคะ
อย่าเลยคิดไม่มันมันสดไม่ได้จริง
เอ่อพ่อแม่เจอกันได้ไงคะแบบรักกันได้ไงอะไรอย่างงี้
ๆก็อันนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> รู้สึกว่าน่าจะทำงานแล้วก็เจอกันค่ะ
อ่าแล้วก็ปิ๊งกัน
ใช่
มีพี่น้องกี่คนคะ
สองคนค่ะ มีน้องชายค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดิวค่ะ
สนไหมสนไหม
ซนมาก
อายุเท่าไหร่คะน้องอ่ะ
สามขวบค่ะ
เฮ้ยทำไมอายุห่างกันจังอ่ะ
อ่าอายุห่าง
ก็พอดีแม่ลืมกินยาคุม <laughs> น้องก็เลยเกิดค่ะ
ลูกหลงอารมณ์นี้
ค่ะ
จริงเหรอ
อืมมีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ไหมคะที่ดูอยู่และเพื่อนๆที่น่ารัก
อาจารย์ห้ามหักคะแนนนะ <laughs> ก็ก็ไม่เข้าใจอะว่าทำไมต้องมาแนะนำตัวแต่ว่า
สายโหดค่ะ
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ